สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะคะ เป็นธาตุไฟ เจ้าชะตาชาวราศีสิงห์อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ที่ได้เดทเนี่ยเขาไม่ได้เสียอะไรนี่เขาทำกิจการอะไรก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการเสียหายนะคะ แล้วเขาได้เงินจากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำเพราะว่ามัน10เหรียญรวยเลยนะคะเนี่ยเดทแล้วได้ตังค์ค่ะอาจจะขายอะไรเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้นะคะ ได้เงินตรงนี้มากมายมหาศาลเลยชาวราศีสิงห์รวยนะคะ แต่ไม่ได้ทำสิ่งที่ทุจริตนะต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้10เหรียญได้ถูกช่องกับมันก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีภายในพริบตาเลยมาเข้ามากระทบกับเขาในเรื่องของความรวยต้องใช้เงินหรือไม่ก็จะต้องมีเงินจำนวนมากร่ำรวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ ได้1ถ้วยเขาคาดหวังอยากจะให้มีคนเนี่ยมีความคิดใหม่ๆเนี่ยมากขึ้น มันจะได้เป็นการที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นกับการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ต้องสอนกันเยอะไม่ต้องบอกกันมาก เพราะทุกคนจะมองไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าตัวหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่มันโรแมนติกอะน้ำใจอะคำพูดอะไรที่มันดีๆ ที่มันสร้างสรรค์อะที่มันมีความสุขอะนะคะ มันอยู่ในหนึ่งถ้วยนี้หมดนะคะ เป็นความรักก็ได้ เป็นความงามก็ได้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นคำพูดที่ดี แล้วก็อิสรภาพต่างๆ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้2ดาบ มันนานมากๆแล้วนะคะ ตัว2ดาบเนี่ยมันมืดมนกับชีวิตหาทางออกไม่เจอ หมดหนทางต้องอยู่กับตัวเองและใช้สติทุกสิ่งทุกอย่างแล้วฟังสิ่งที่มองเนี่ยเชื่อไม่ได้เลย สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่เป็นจริงอย่างที่คิดได้แค่ใช้หูฟัง ใครพูดอะไรมาก็ฟังและใช้สติวิเคราะห์เอา เขาจะเป็นคนที่หาทางออกไม่เจอกับชีวิตตัวเองต่อมาไม่นานนะคะ ใน3เดือนถึง1ปีเนี่ยนะคะ เป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ ตัวนี้เป็นการค้าต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นการเจรจาที่มันจะทำให้เป็นเม็ดเงินเม็ดงานธุรกิจได้ ตอนนี้กำลังสร้างแล้วก็ทำอยู่สำเร็จด้วย ก็มีคู่ค้าคู่ขายพันธมิตรมากมายพร้อมเจรจารับเรื่องนี้ไปทำแล้วก็ทำได้ด้วยนะคะแล้วเจริญรุ่งเรืองด้วย เจริญก้าวหน้าในกิจการนั้นๆ แล้วเข้าไปสู่เป้าหมายที่มันสำเร็จไงคะเขาไม่ได้อยู่กับที่เขาไปข้างหน้าเรื่อยๆสิ่งที่เราเห็นคือการถือและการไปข้างหน้าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไปเพื่อที่จะไปสร้างแล้วก็ไปเพิ่มพูนสิ่งที่มันตายไปแล้วอ่ะมันจบไปแล้วแต่มันเกิดมาใหม่ มันเกิดมาใหม่แล้วมันทำเงินให้อย่างมหาศาลเลยของสิ่งนั้นๆที่เขาไปสร้างไว้อะมันได้ผลนะคะ ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เขาได้ The Lover จะมีความสามัคคีหรือว่าการเริ่มต้นหรือว่ามีความรักหรือเจอคนที่ถูกใจเนื้อคู่ฉันแน่ๆเลยประมาณนี้นะคะ ก็ดูกันไปนะคะ ดูให้แน่นอนนะคะ ว่าเนื้อคู่เราจริงหรือเปล่าอย่าคิดไปเองนะคะยังไงก็ไปคุยกันให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ การเริ่มต้น สิ่งที่ดีๆสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเดินไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันไปพร้อมกันด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะเลือกถูกนะคะไม่ได้เลือกผิดปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไขเนี่ยเขาได้5ดาบไอ้ปัญหาที่ไม่ได้ก่อเนี่ยเขาอยากจะกลับไปแก้ไขเหลือเกินเขาอยากจะกลับไปแก้ไขจริงๆเลยมันจะไปแก้ไขได้ไหมไอ้ปัญหาที่ฉันไม่ได้ก่อเนี่ยออร่าก็ตอบตามแนวทางแก้ไขด้วย3ดาบให้แยกย้ายกันไปเลยค่ะต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่แล้วเราไม่เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ด้วยกันรวมกันเดี๋ยวมันก็จะหักหลังเราอีกเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการหักหลังการอยากได้สิ่งที่เราไม่ได้ระวังตัวเพราะว่าเราไม่ได้รู้ไปขัดใจใครเขาเราไปขัดขวางอะไรเขาอย่างเงี้ยคนที่เหนือกว่าเราอ่ะเขาก็จะรู้สึกไม่พอใจกับเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปแก้ไขมันไม่ได้อ่ะเวลาเราไปคุยเขาก็จะเหนือกว่าเราอีกเราก็ไม่ต้องแก้ไขก็ต่างคนต่างไปก็หมายถึงว่าเราก็ไม่คุยกันจบไปเรื่องนี้เราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็จบกันไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นอีกต่อไปละให้มันยุติตรงแค่นี้แล้วก็ต่างคนต่างเดินไปมีเรื่องเราก็คุยกันตามปกติแต่เรื่องงานเราจะไม่เข้าไปคุยเพราะว่ามันจะเจอการหักหลังไงไปทำบุญทำทานหนักมันจะได้กลายเป็นเบานะคะเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ้างหรืออาจจะไม่ได้สะดวกเข้าวัดปฏิบัติธรรมเราก็ทำบุญทำทานกับคนที่ยากไร้หรือก็พระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะคะต่อไปนะคะสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจได้ราชินีไม้เขาว่าได้ฟังคำสั่งสอนของแม่เขานะหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเชื่อในสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้สอนเขาได้บอกเขาอย่างมีเหตุและมีผลอ่ะแล้วเขาเอามาปฏิบัติเขาจึงได้ผลได้ชีวิตที่ดีเขาจำมาไม่เคยลืมเลยมันยังฝังอยู่ในหัวใจของเขาเลยคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยเพราะว่าเป็นการสอนแล้วเขาเข้าใจเขาก็เลยกลายเป็นคนใหม่และเป็นคนที่ดีไงฮะในจิตใจเขาก็คิดดีนะคนเนี้ยเราต้องบอกเลยนะว่าเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆเลยคนไม่ดีอ่ะคุณมันจะไม่ฟังหรอกไอ้สิ่งที่ดีๆอ่ะแล้วต่อไปนะคะใบสุดท้ายเลยเขาได้1เหรียญคุณจะได้ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างความเจริญเติบโตและจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทั่วผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะมันจะอุดมสมบูรณ์อย่างที่คุณคิดจริงๆหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดจากพืชผลทางการเกษตรหรือว่าพืชผลใดๆก็ตามที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะมันขึ้นมาย้ำอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องสีเขียวแล้วก็ผืนแผ่นดินเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินทองผืนแผ่นดินไทยต่อไปเนี่ยนะมันขึ้นอยู่ในราศีสิงห์นะคะว่าจะมีแต่เงินแต่ทองทุกคนทำมาหากินกันนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนเป็นมหาเศรษฐีได้นะคะรอสักนิดนึงนะคะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วทุกคนจะมีเงินมีอยู่มีกินหมดทุกคนนะคะณบัดนี้นะคะมันเกิดโรคระบาดขึ้นทุกคนต้องป้องกันตัวนะคะเพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะไปถึงจุดมุ่งหมายวันนั้นทุกหย่อมย่าจะมีแต่เงินแต่ทองนะคะวันนี้เราก็กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างสูงเลยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ออร่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ